สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV กันเหมือนเดิมนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ จัดอันดับสกินญี่ปุ่นที่สวยที่สุดใน ROV กลับกันมาอีกแล้วสำหรับ playlist จัดอันดับที่ทำกันมาอย่างยาวนานนะฮะตอนนี้มีประมาณ 80 คลิปกันแล้วนะ ถ้าหากใครอยากดูผมได้ทิ้ง playlist ไว้ให้เข้าไปดูหัวข้อที่สนใจได้เลย รับรองว่าเยอะมากๆ เยอะสุดๆ แต่ทุกคลิปทำด้วยใจนะจ๊ะ ซึ่งคอนเทนต์ไอเดียจัดอันดับสกินฮีโร่ญี่ปุ่นที่สวยที่สุดใน ROV ในวันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่ผมยูเรกาขึ้นมาเพราะว่าจากที่เราได้เล่นเกม ROV มา 5-6 ปีเนี่ยจะเห็นได้ว่าสกินญี่ปุ่นของเกมเนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วก็แต่ละสกินเนี่ยมีความสวยความพรีเมียม บางสกินถึงขั้นพากย์ญี่ปุ่นกันใหม่เลย แสดงถึงความใส่ใจของทางผู้พัฒนาที่ทำสกินออกมาขายเนี่ยเขาทำออกมาดีจริงๆ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้เขียนโพสต์ไว้ในชุมชนให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาโหวตกันนะครับ ไปครับเราไปดูกันดีกว่าว่าสกินญี่ปุ่นไหนจะติดอันดับกันบ้าง อาจจะเป็นสกินที่คุณมีอยู่ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 คางงูซึจิวาวไฮ เริ่มกันด้วยสกินของฮีโร่ origi ฮีโร่ตัวแรกของเกมก็คือวาวไฮนะครับคางงูซึจิวาวไฮเนี่ยเป็นสกินระดับ EVO นะครับเปิดตัวในวันที่ 9 กันยายนปี 2022 เพิ่งเปิดไม่นานนะครับ จากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับคางงูซึจิเนี่ยเป็นชื่อของเทพแห่งไฟในตำนานญี่ปุ่นโบราณ การถือกำเนิดของเขาจะเกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดการสร้างโลก และเป็นจุดเริ่มต้นของความตายโอ้โหฟังดูแบบน่ากลัวนิดนึงนะ ในตำนานญี่ปุ่นโบราณเนี่ยได้เล่าไว้ว่าตอนที่คางงูซึจิเกิดเนี่ยทำให้มารดาของเขาที่ชื่อว่าอิซานามิถูกไฟเผาร่างจนตาย ส่งผลให้บิดาของเขานะครับที่มีชื่อว่าอิซานางิเนี่ยเขาโกรธขนาดตัดหัวของคางงูซึจิด้วยดาบของตนแล้วก็แบ่งร่างของเขาเนี่ยออกเป็น 8 ชิ้น ซึ่งทั้ง 8 ชิ้นก็กลายเป็นภูเขาไฟ 8 ลูกนะฮะชิ้นส่วนต่างๆของคางงูซึจิเนี่ยได้สร้างเทพขึ้นมากมายหลังจากนั้น อย่างที่บอกว่าคางงูซึจิเนี่ยเป็นตำนานของญี่ปุ่นโบราณใช่ไหมทำให้ในอนิเมะเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็จะเห็นตัวละครที่มีพลังไฟดุจดั่งเทพเจ้า ซึ่งอ้างอิงมาจากตำนานคางงูซึจินั่นเองนะฮะจาก CG เปิดตัวเนี่ยผมคิดว่าวอลไฮของเราก็น่าจะได้รับพลังมาจากคางงูซึจิเหมือนกันเพราะดูจาก costume ดูจาก mood and tone ของสกินเนี่ยมันจะเป็นญี่ปุ่นโบราณผสมผสานนะน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนยุคไทโชหรือว่ายุคที่ใหม่ขึ้นนะฮะซึ่งนอกจากนั้นจากในวิดีโอ cinematic เนี่ยยังมีฮีโร่ที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับคางงูซึจิวาวไฮด้วยนั่นก็คือริกเตอร์สกิน Ancient ซูซานุโอใช่ไหมอ่านว่าซูซานุโอใช่ไหมเพราะ NOO ไงไม่ใช่ซูซาโนะนะใครรู้บอกมาด้วยนะฮะสำหรับสกินวาวไฮคางงูซึจิเนี่ยเป็นสกิน EVO ที่แจกฟรีครับทุกคน อย่างที่เรารู้กันนะว่าสกินประเภท EVO เนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์หรือลูกเล่นต่างๆในสกินมากมายขึ้นไปได้ ซึ่งของวาวไฮก็เหมือนกันครับสามารถอัพได้ถึง 5 ขั้นเลยทีเดียว ด้วยความที่วาวไฮเนี่ยเป็นฮีโร่ตัวแรกของเกมแล้วก็มีสกิลที่เรียบง่าย แต่ว่าการอัปเกรดทั้ง 5 ขั้นเนี่ยก็ได้เพิ่มลูกเล่นแล้วก็เพิ่มความน่าสนใจให้สกินนี้มากขึ้นนะฮะและน้องที่โหวตสกินคังงูสกิวาวไฮขึ้นมาเนี่ยบอกว่าขอโหวตสกินแวนอีโวครับเพราะแจกฟรีแค่ขั้นแรกก็สวยแล้ว แต่ถ้าหากอัพไปถึงขั้นที่สูงขึ้นไปก็จะสวยขึ้นไปอีก สวยจริงแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีในครอบครองแน่นอนนะไม่แปลกที่จะมีน้องๆเนี่ยโหวตให้สกินนี้เนี่ยขึ้นมาติดอันดับสกินญี่ปุ่นที่สวยที่สุดในวันนี้นะครับต่อมาอันดับที่ 4 นัตสึมัตสึริลิเลียนา ผมเชื่อว่าสกินนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในใจของใครหลายๆคนแน่นอนนะซึ่งนัตสึมัตสึริลิเลียนาเนี่ยเป็นสกินระดับ Miracle แค่ระดับก็รู้ถึงความหายากและความพรีเมียมและสวยงามแล้วนะฮะซึ่งสกินนี้เนี่ยเปิดตัวในวันที่ 30 เมษายนปี 2019 เปิดตัวมากว่า 3 ปีแล้วนะสำหรับสกินนี้นะจากข้อมูลที่ผมไปหานะครับคำว่านัตสึมัตสึริเนี่ยถ้าแปลตรงตัวเลยเนี่ยมันแปลว่างานเทศกาลฤดูร้อนมันเป็นเทศกาลที่โด่งดังของประเทศญี่ปุ่นในเทศกาลนี้จะมีการเฉลิมฉลองกันหลายวันนะครับในทุกพื้นที่เลยเป็นเทศกาลสนุกสนานมีการแห่เทพเจ้าเดินทั่วเมืองแล้วก็กลางคืนเนี่ยจะมีเหมือนเทศกาลงานวัดญี่ปุ่นนะครับมีร้านรวงต่างๆมากมายมีขนมมีอะไรขายเหมือนงานวัดบ้านเรานะแล้วก็แบบมีการจุดพลุดูพลุไฟที่สวยงามรวมถึงมีการตีกลองแล้วก็แบบเต้นเพื่อบูชาเทพเจ้านะครับสาเหตุที่เกิดเทศกาลนัตสึมัตสึริเนี่ยในอดีตเนี่ยช่วงฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่ประชาชนเนี่ยเจ็บป่วยกันง่ายมากแล้วด้วยความที่อากาศมันร้อนมากอะโรคภัยมันก็แพร่ไม่ง่ายใช่ไหมซึ่งในญี่ปุ่นน่ะช่วงฤดูร้อนเนี่ยร้อนกว่าไทยนะครับทุกคนดังนั้นนัตสึมัตสึริหรืองานเทศกาลฤดูร้อนเนี่ยจะจัดขึ้นเพื่อขอพรแล้วก็แห่เทพเจ้าไปทั่วเมืองเพื่อเป็นการปัดเป่าภัยอันตรายแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆทำให้ผู้คนสามารถผ่านพ้นช่วงฤดูร้อนนี้ไปได้อย่างปลอดภัยนั่นเองซึ่งจากสกิน CG เปิดตัวนัตสึมัตสึริลิเลียนาเนี่ยมันจะมีการเล่าว่าลิเลียนาเนี่ยคือจิ้งจอกที่แปลงกายเป็นมนุษย์แล้วก็ได้มาที่โลกใบนี้พร้อมกับพ่อของเธอแล้วก็มาร่วมงานเทศกาลฤดูร้อนนี้นะครับซึ่งตัวของลิเลียนาเองเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานกับเทศกาลนี้มากอย่างที่บอกว่าใน CG เนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือนงานวัดญี่ปุ่นเลยเราจะเห็นว่ามีการตีกลองการเต้นเฉลิมฉลองรวมถึงการจุดดอกไม้ไฟที่สวยงามสกินนี้เนี่ยทำตั้งแต่ปี 2019 นะแต่จริงๆมันก็ยังสวยยังน่าเล่นยังพรีเมียมอยู่จนถึงทุกวันนี้นะไม่แปลกที่มาติดอันดับในวันนี้ด้วยนะครับและดู detail ของสกินเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับลิเลียนานะเพราะลิเลียนาเนี่ยเป็น Battle Mage skill หลักของเธอในเกมเนี่ยแอนิเมชันจะไม่ได้เยอะมากแต่นัตสึมัตสึริเนี่ยมันมีการแบบออกแบบสกินเนี่ยให้เข้ากับลิเลียนาแล้วก็เข้ากับเทศกาลคอนเซปต์ของสกินด้วยมีความเป็นลิเลียนาความเป็นญี่ปุ่นความเป็นจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยรวมอยู่ในสกินนี้นะครับไม่แปลกที่เป็นสกิน Miracle ที่เข้ามาติดในวันนี้ด้วยต่อมาอันดับที่ 3 ซากุระฟูบุกิวีรา มากันแล้วสำหรับวีรานะครับสาวอะมนุษย์ภายใต้ชุดกิโมโนสั้นที่สวยงามแล้วก็ยั่วยวนเซ็กซี่สุดๆนะฮะสำหรับซากุระฟูบุกิวีราเนี่ยเป็นสกินระดับ Legend สามารถซื้อได้ในเกมนะครับสกินนี้เนี่ยเปิดตัววันที่ 23 มิถุนายนปี 2022 คำว่าซากุระฟูบุกิเนี่ยถ้าหากเราไปแยกคำนะซากุระก็คือดอกซากุระฟูบุกิเนี่ยแปลว่าพายุหิมะซึ่งถ้าหากเราเอามาแปลตรงตัวเลยเนี่ยมันก็อาจจะงงๆว่ามันเกี่ยวอะไรกับธีมของซากุระฟูบุกิวีราดังนั้นผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มบวกกับดูลักษณะของ เซตสกินซากุระฟูบุกิทั้งหมดเนี่ยพอจะ get idea อย่างหนึ่งครับจากที่ผมไปหามาเนี่ยซากุระฟูบุกิเนี่ยคือลักษณะของกลีบดอกซากุระที่ปลิวร่วงหล่นพร้อมกับสายลมเหมือนพายุหิมะซึ่งลักษณะของดอกซากุระที่ร่วงประมาณนี้เนี่ยมันจะเป็นปลายฤดูของซากุระบานแล้วก็คือดอกซากุระเนี่ยร่วงลงมาจากต้นนั่นเองนะครับด้วยความที่สกินนี้ของวีล่าเนี่ยไม่ได้มีวิดีโอ cinematic ดังนั้นผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลบทพูดอะไรแบบนี้สรุปว่าวีล่าในสกินซากุระฟูบุกิเนี่ยเธอเนี่ยเป็นปีศาจที่ปลอมตัวมาเป็นสาวงามภายใต้ชุดกิโมโนแล้วก็มีพลังดอกซากุระนะฮะซึ่งลักษณะ costume ของวีล่ารวมถึงท่าทางอันเซ็กซี่แล้วก็บทพูดอ่ะมันทำให้ผมอ่ะคิดว่าวีล่าในสกินนี้อาจจะเป็นเกอิชาก็ได้นะที่แปลงร่างมาหลอกหนุ่มๆชาวญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าเธอต้องการจะกลืนกินวิญญาณของมนุษย์แล้วก็ในเกมถ้าใครเคยเล่นหรือดูสกินเนี่ยวีล่าเนี่ยจะพูดคำว่าโอเก็กสมะซึ่งมันแปลว่าคุณลูกค้าหรือว่าท่านลูกค้าอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกว่าด้วยความเซ็กซี่บวกกับความขี้เล่นของวีล่าโมเดลใหม่หลังจากการยกเครื่องจาก ROV Comic เนี่ยมันเหมาะกับการที่เธอเป็นเกอิชานะแล้วเป็นเกอิชาสมัยใหม่ก็คือมีความเซ็กซี่ความน่ารักความสวยงามและความน่าค้นหาในเวลาเดียวกันและทุกสกิลของวีล่าในสกินนี้ก็จะมีกิมมิคที่เกี่ยวกับซากุระหรือกลีบซากุระโปรยปลายทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นค้างคาวซากุระรอยจูบรวมถึง ultimate พลังกลีบซากุระพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูและสาเหตุที่น้องโหวตสกินนี้มาเนี่ยบอกว่าขอโหวตสกินซากุระฟูบุกิวีร่าครับเพราะว่าโคตรแซ่บโอ้โหมาสั้นๆง่ายๆแต่ว่าแซ่บจริงถ้าหากเล่นสกินตัวนี้แล้วชนะรัวๆโอ้โหมันมีกำลังใจจริงนะสกินสวย damage แรงแถมน่ารักอีกต่างหากต่อมาอันดับที่2 Cherry Blossom Cafe นี่ ความสกินญี่ปุ่นอย่างไรก็ไม่พ้นกิโมโนสาวสวยและดอกซากุระนะฮะซึ่งสกิน Cherry Blossom Cafe นี่เนี่ยเป็นสกินระดับ Ultimate สามารถซื้อได้ในเกมสกินนี้เนี่ยเปิดตัววันที่2เมษายนปี 2020 เปิดตัวมา2ปีกว่าแล้วนะสำหรับสกินนี้นะแต่ด้วยความโมเอะความน่ารักความทุกอย่างเนี่ยก็ทำให้มาติดอันดับ2ในวันนี้นะ top 2นะจ๊ะซึ่งดูจากชื่อสกินนะไม่มีอะไรที่ญี่ปุ่นไปกว่านี้แล้วสำหรับ Cherry Blossom นะเพราะคำว่า Cherry Blossom เนี่ยก็คือดอกซากุระในภาษาอังกฤษนั่นเองทำไมเขาไม่ใช้ซากุระคาเฟนี่ไปเลยก็น่ารักไปอีกแบบสั้นด้วยนะฮะซึ่งในวิดีโอ cinematic เปิดตัวสกิน Cherry Blossom Cafe นี่เนี่ยมันได้เล่าว่าน้องเนี่ยเป็นสาวน้อยสดใสที่ได้มาเที่ยวงานเทศกาลดอกซากุระบานที่เธอเนี่ยรอคอยมานานตอนเปิดคลิปเหมือนน้องมีสัตว์นุ่มนิ่ม2ตัวน่ารักสีขาวมาด้วยนะอันนั้นไม่รู้อะไรนะบริบทของคาเฟนี่ในคลิปเนี่ยเหมือนคล้ายๆน้องหนีมาเที่ยวงานเทศกาลเนาะมีการพูดถึงไอริกลัวไอริจะดุด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าฮีโร่เซตซากุระฟูบุกิกับ Cherry Blossom Cafe นี่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันนะฮะอันนี้ขอพูดถึงสกินซากุระฟูบุกิของไอริหน่อยนะในสกินนั้นน่ะเหมือนจะเปิดตัวเป็นสกินแรกของธีมนี้เลยแล้วก็ไอริในสกินนี้ก็เป็นนินจาที่เก่งกาจสวยงามส่วนความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยคาเฟนี่อาจจะเป็นน้องสาวหรืออาจจะเป็นคนรู้จักของไอรินะครับเมื่อน้องหนีเที่ยวสำเร็จเนี่ยคาเฟนี่ก็ enjoy กับเทศกาล มากๆ น้องเนี่ยสนุกสนานแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับทุกอย่างเลย แล้วหลังจากนั้นครับคาเฟนี่เนี่ยไปเจอกับนัตสึมัตสึริลิเลียนาเอ้ยโห skin ญี่ปุ่นมันเกี่ยวกันหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยซึ่งคาเฟนี่เนี่ยบอกว่าพี่สาวคนนี้ตัวหอมแปลกๆ แล้วหลังจากนั้นคาเฟนี่ก็บอกว่าอยากจะจุดดอกไม้ไฟดูบ้างแล้วเหมือนน้องจะจุดดอกไม้ไฟมาเป็นรูปดอกซากุระนะครับตาม cinematic นั่นเอง skin ญี่ปุ่นที่เล่ามาส่วนใหญ่เนี่ยเกี่ยวกับดอกซากุระใช่ไหมแต่ว่าของคาเฟนี่เนี่ยเกี่ยวตรงๆเลยเพราะฉักชื่อ skin เลยนะครับจากคอนเซปต์นี้ทำให้ทุก skill ของน้องคาเฟนี่ใน skin นี้เนี่ยมันจะมี detail ของดอกซากุระหมดเลย แต่ว่ามันจะต่างจากซากุระฟูบุกิเพราะของคาเฟนี่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนน้องเนี่ยใช้ปืนยิงพลุเป็นรูปดอกซากุระ ซึ่งสาเหตุก็เหมือนกับวิดีโอเปิดตัวที่น้องเนี่ยอยากจะยิงพลุนั่นเองและด้วยความที่คอนเซปต์ซากุระ cherry blossom มาเต็มขนาดนี้นะฮะถ้าหากเราย้อนกลับไปดูวันเปิดตัว skin นะครับก็คือวันที่ 2 เมษายนใช่ไหมซึ่งช่วงนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นฤดูซากุระบานพอดีคนไทยที่ไปญี่ปุ่นช่วงเมษาเนี่ยไปดูดอกซากุระเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมว่า GM เขาวางแผนมาแล้วนะทุกคนไม่ใช่แบบทำเสร็จแล้วเปิดตัวนะเขารอเปิดตัวพร้อมเทศกาลดอกซากุระบานที่ญี่ปุ่นเอาก็สิและสาเหตุที่น้องเนี่ยโหวต Cherry Blossom คาเฟนี่มาเนี่ยบอกว่าขอโหวต skin นี้เพราะเป็น skin ที่น่ารักสดใสเหมาะกับธีมซากุระมากกว่าตัวอื่นๆทำให้รู้สึกสดชื่นเบ่งบานเหมือนอยู่ในบรรยากาศของซากุระจริงๆและเรามองว่าซากุระเป็นเอกลักษณ์ของทีมญี่ปุ่นด้วยแหละคนต่อไปขอโหวตคาเฟนี่ Cherry Blossom ครับเพราะว่า ultimate สวยมากอีกคอมเมนต์บอกว่าโหวตคาเฟนี่ครับเพราะท่า warp น่ารักตะมุตะมิมากซึ่งท่า warp เนี่ยเหมือนที่บอกว่าน้องเนี่ยมีสัตว์วิเศษที่ขยายตัวได้นะอันนั้นไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับและสุดท้ายอันดับที่ 1 จัดอันดับ skin ญี่ปุ่นที่สวยที่สุดใน ROV นั่นก็คือซากุระฟูบุกิเวเร ผลโหวตเป็นเอกฉันท์สุดๆ ซึ่ง skin นี้จะเป็น skin ระดับ Miracle ความพิเศษมาเต็มแน่นอนครับซากุระฟูบุกิเวเรสเนี่ยเปิดตัววันที่ 26 เมษายนปี 2022 ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าธีมของ skin ซากุระฟูบุกิเนี่ยจะเป็นธีมฮีโร่สาวสวยใน ROV ใส่ชุดกิโมโนและจะมีเอฟเฟกต์ skill ที่เกี่ยวข้องกับดอกซากุระที่โปรยปลายร่วงหล่นอย่างที่บอกใช่ไหมแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปนะรวมถึงซากุระฟูบุกิเวเรสนะฮะใน skin นี้เนี่ยเธอก็คือนักฆ่าสาวสุดสวยที่ได้รับพลังจากปีศาจทำให้เธอมีความสามารถในการใช้อาวุธโซ่ที่มีรูปร่างคล้ายงูได้นั่นเอง จาก CG เปิดตัว skin นี้ของเวเรสเนี่ยเธอได้ลักลอบเข้าไปในปราสาทของขุนนาง และทำการสังหารเขาตอนแรกเหมือนเวเรสเนี่ยไปเจอกับพวกนินจาก่อนใช่ไหมที่ใส่หน้ากากแล้วหลังจากนั้นก็บุกไปหาขุนนางในห้องเลยนะครับซึ่ง overall costume ของ skin นี้ของเวเรสเนี่ยทำให้ผมเนี่ยนึกถึงเกอิชาเหมือนกัน เพราะว่าการแต่งตัวเครื่องประดับต่างๆเนี่ยมันดูมากกว่าผู้หญิงธรรมดาใส่กิโมโนนะครับซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ skin นี้เนี่ยที่ต้องตาหลายๆคนโหวตให้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยผมคิดว่านอกจากรูปร่างหน้าตาชุดแล้วเนี่ยสิ่งนั้นก็คืองูนั่นเองฮะสังเกตโทนสีของงูที่เลื้อยรอบเวเรส skin นี้เนี่ยมันเด่นมากนะมันเป็น detail ที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีอะไรตลอดเวลาเลยถึงแม้ว่า skin หลักของเวเรสมันมีแต่ว่างู skin หลักเนี่ยมันจะเป็นสีทึบแต่พอ skin เนี่ยมันเป็นสีสว่างอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรวะอะไรเงี้ยถ้าหากใครได้ดู skin นี้ของเวเลสเล่นในเกมเนี่ยมันเพลินเลยนะเพราะว่าเอฟเฟกต์ skill ของเธอแต่ละอย่างเนี่ยคือ GM เนี่ยเก็บ detail ทุกเม็ดเลย ตัวนี้เป็นฮีโร่ทีมซากุระฟูบุกิที่ออกมาหลังๆใช่ไหมซึ่งตัวผมเองเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะปรับปรุงจากฮีโร่ตัวก่อนๆที่ทำมา ทำให้ตัวนี้เนี่ยเก็บทุกเม็ดจริงๆ ให้มันสมกับการเป็นสกินระดับ Miracle ที่ไม่ใช่ว่ามีเงินก็จะซื้อได้นะต้องรอทำกิจกรรมนะครับและสาเหตุที่น้องเนี่ยโหวตตัวนี้มายืนหนึ่งในสกินญี่ปุ่นที่สวยที่สุดเนี่ยบอกว่าขอโหวตเวเรสครับเพราะว่าเอฟเฟกต์สกิลดูมีความเป็นเอกลักษณ์แถมมีสีสันที่เข้ากันมากๆ นอกจากนั้นยังใส่ของแต่งเปลี่ยนสีสกินไปอีก ulti ก็อลังการมากๆ splash art คือแซ่บมากอีกคนบอกว่าขอโหวตเวเรสเพราะว่าตัวหนูเป็น main เวเรสและสกินนี้เป็นสกินญี่ปุ่นแรกของเวเรสด้วย นอกจากนั้นสามารถเปลี่ยนสีชุดได้มันสวยมาก และอีกคนบอกว่าขอโหวตเวเรสครับเพราะว่าสกินนี้สวยมากแล้วก็มีลูกเล่นมากกว่าสกินในเซตเดียวกัน แถมสามารถปรับเปลี่ยน detail เล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยมันทำให้สกินเนี่ยดูมีคุณค่าดูมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ 5 อันดับของสกินญี่ปุ่นที่สวยที่สุดใน ROV นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลโหวตจากน้องๆในช่องนะถ้าหากน้องๆคนไหนเนี่ยมีสกินญี่ปุ่นคนอื่นที่สวยเหมือนกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรค่อยติดตามนะฮะไปเล่นเกมดีกว่าสวัสดีครับ